กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปรู้จักกับปลา5ตระกูลนะครับที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้แก่ผู้เลี้ยงและผู้ที่พบเจอ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าในทะเลนั้นมีความกว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างมาก ดังนั้นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับถ้าเราจะเจอทั้งปลาที่มีขนาดเล็กและปลาที่มีขนาดใหญ่ เวอร์ไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับถึง5จำพวกนะครับ5ตระกูลปลาที่สร้างความเดือดร้อนนะครับและความเครียดนะครับให้แก่ผู้เลี้ยงและผู้ที่พบเจอ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลยนะครับ ตระกูลแรกนะครับก็คือปลาวัว ผมล้อเล่นนะครับ นี่นะครับคือปลาวัวนะครับหรือว่า Triggerfish นะครับตระกูลนี้นะครับจะเป็นปลาที่มีความหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไททันนะครับปิกัสโซตัวตลกนะครับวัวดำนะครับหรือต่างๆนานามากมาย นี่นะครับ ปลาวัวนะครับเป็นปลาที่อยู่ตามแนวปะการังนะครับแล้วก็กินพืชหรือว่าซีวีดเป็นหลักนะครับเขาจะคอยนะครับกัดเล็มแทะนะครับปะการังนะครับจำพวกปะการังของแข็งนะครับหรือว่าเขากวางนะครับโดยเขาจะมีฟันที่แหลมคมเป็นอย่างมากนะครับและเป็นปลาที่มีนิสัยที่ก้าวร้าวมากนะครับหากเรานำมาเลี้ยงในตู้นะครับจากประสบการณ์นะครับของพี่ๆเพื่อนๆนะครับในวงการที่ผ่านๆมา เจ้านี่นะครับทั้งดุนะครับทั้งโหดนะครับ และพบรายงานนะครับการกัดสายไฟนะครับกัดสายปั๊มนะครับกัดสาย skimmer นะครับแบบแขวนนะครับ โอ้โห ยำเลยนะครับไฟรั่วบ้างเอ่ยช็อตบ้างเอ่ยนะครับหรือแม้แต่กัดมือเจ้าของก็เคยมาแล้วนะครับ แม้แต่นักท่องเที่ยวนะครับที่ดำน้ำนะครับชมแนวปะการังก็ไม่รอดนะครับโดนเจ้าวัวไททันนะครับหรือวัวปิกัสโซนะครับไล่เอาก็เยอะแยะนะครับตามข่าวเพราะฉะนั้นนะครับการที่มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ยังน้อยประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาทะเลนะครับผมก็ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงเจ้าตระกูล Triggerfish เอาไว้ก่อนนะครับผม กลุ่มต่อมานะครับผมก็จะขอพูดถึงนะครับปลาปักเป้านะครับหรือว่าปลาในกลุ่มเททราโอดอนนะครับก็จะมีทั้งปักเป้าน้ำเค็มนะครับปักเป้าน้ำจืดปักเป้าน้ำก่อยนะครับแล้วก็ปักเป้าป่าพรุนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างนะครับแล้วก็พูดเฉพาะปักเป้าทะเลนะครับผมโดยปักเป้าทะเลนะครับก็จะมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับเช่นนะครับปักเป้าหนามทุเรียนนะครับปักเป้าลายจุดปักเป้าเขานะครับตัวนี้คล้ายๆไทรเซราทอปเลยนะครับปักเป้าเหลืองนะครับหรือปักเป้าหน้าหมา เยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่ผมนะครับอยากจะลงลึกสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงปลาทะเลนะครับผมอยากจะขอแนะนำนะครับให้หลีกเลี่ยงปักเป้ากล่องนะครับหรือว่าปักเป้ากล่องเหลืองตัวในรูปนี้แหละครับ อันตรายมากนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นปลานะครับที่มีพิษแต่ก็แน่นอนนะครับว่า ปลาปักเป้านะครับ แทบทุกสายพันธุ์มีพิษอยู่ในทุกๆส่วนของร่างกายอยู่แล้วนะครับการที่จะนำมาปรุงอาหารก็สามารถนำมาปรุงได้แค่บางชนิดและต้องผ่านการปรุงโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับแต่ในกรณีนะครับของปักเป้ากล่องเหลืองตัวนี้เนี่ย เขาไม่ใช่แค่มีพิษอยู่ในตัวนะครับแต่เขาสามารถปล่อยพิษออกมานะครับจากร่างกายของเขาได้นะครับ และพิษของเขานี่แหละครับที่อันตรายนะครับผมเมื่อเวลาที่เขาเครียดนะครับหรือว่าเขายังปรับตัวไม่ได้หรือโดนปลาตัวอื่นคุกคามนะครับหรือว่าเราล้วงตู้บ่อย แล้วเขาเครียดนะครับเขาก็จะปล่อยพิษออกมาจากตัวเขาทันทีนะครับ โดยพิษของเขาเนี่ยจะส่งผลนะครับกับปลาตัวอื่นนะครับสิ่งมีชีวิตร่วมตู้นะครับปะการังนะครับก้นตู้ต่างๆรวมถึงตัวเขาเองด้วยครับทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตนะครับที่โดนพิษของเขาเนี่ยตายเรียบนะครับแม้แต่ตัวเขาเอง ผมจึงขอแนะนำนะครับให้มือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับหลีกเลี่ยงเจ้าปลาตัวนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าในระบบปิดนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับในการที่เราจะรักษานะครับสภาพอารมณ์ของปลาทุกๆตัวในตู้เอาไว้ให้ได้ดีนะครับและพิษสงนะครับของปลาในตระกูลนี้นะครับก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะครับปลาในตระกูลนี้นะครับเป็นปลาที่มีฟันที่แหลมคมเป็นอย่างมากสามารถบดเปลือกหอยนะครับเปลือกกุ้งเปลือกปูได้อย่างง่ายดายเพื่อที่จะกินเนื้อภายในนะครับดังนั้นนะครับก็จะเกิดเหตุนะครับที่ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับที่อยู่ร่วมตู้เดียวกับมันเนี่ยโดนกินไปนะครับแต่ก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับเนื่องจากสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นอาหารตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วแต่เรื่องที่ไม่ปกติเนี่ยก็คือนะครับปลาปักเป้านะครับมีรายงานว่าเมื่อนำมาเลี้ยงในตู้เลี้ยงบางตัวนะครับกัดปลาตระกูลอื่นนะครับจำพวกอื่นทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ควรจะยุ่งกันนะครับขนาดตัวก็พอกันนะครับเขากัดครีบแหว่งเลยครับผม หางขาดเลยก็มีนะครับ และเคยมีรายงานเข้ามานะครับว่าในขณะที่ผู้เลี้ยงเนี่ยทำการล้วงไปขัดตู้นะครับ ขัดตะไคร่น้ำปลาปักเป้านะครับ เข้ามากัดเนื้อจนเนื้อแหว่งหายไปเลยนะครับ หรือถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ไซส์2ฟุตกว่าเหมือนในคลิปเนี่ยก็อาจจะนิ้วหายไปเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับผมจึงไม่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่ไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงนะครับ ปลาที่ควรหลีกเลี่ยงตัวต่อไปนะครับ ได้แก่ปลา damsel นะครับหรือว่า damsel fish นะครับปลาในวงนี้นะครับมีความหลากหลายนะครับของสีสันและสายพันธุ์เป็นอย่างมากนะครับ และถึงแม้นะครับว่าปลาในวงนี้จะตัวเล็กขนาด 2-3 นิ้วนะครับไซส์น่ารักนะครับ แต่ก็ยังคงมีนะครับความก้าวร้าวนะครับในตู้เลี้ยงนะครับ หรือแม้แต่การโจมตีดอกไม้ทะเลนะครับหนอนท่อนะครับ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่พลิ้วไหวนะครับ โดยปลาชนิดนี้เนี่ยในธรรมชาตินะครับเขาสามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้นะครับ แต่ในที่เลี้ยงเนี่ยตัวเดียวนะครับเท่านั้น หรือ 2 ตัวนะครับก็คงจะเป็นได้แค่บางสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าปลาในวงนี้นะครับมีความก้าวร้าวและดุร้ายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ damsel domino นะครับหรือแม้แต่ damsel ม้าลายนะครับสองตัวนี้นะครับตัวเต็งเลยนะครับ ไล่กัดปลาการ์ตูนนะครับหรือแม้แต่ปลาตัวเล็กกว่า บางเคสนะครับก็โดนไล่จนบินกระโดดออกมานอนตายแห้งอยู่นอกตู้เลยก็มีนะครับ และปลาที่ควรหลีกเลี่ยงตัวต่อไปนะครับได้แก่ปลาสิงโตนั่นเองนะครับปลาสิงโตนะครับจัดอยู่ในวงปลาแมงป่องนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มากมายนะครับทั้งครีบสั้นครีบยาวนะครับสีแดงสีส้มสีน้ำตาลนะครับหรือแม้แต่ในวงการสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะเรียกกันนะครับก็มี สิงโตวงพระจันทร์นะครับสิงโตครีบยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวในคลิปนี้นะครับของต่างประเทศเขาสามารถฝึกให้กินเม็ดได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ โดยครีบพิษของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่บนหลังนะครับ ถ้าโดนตำเข้าไปเนี่ยนะครับปวดนะครับ และเขาก็มีพิษที่รุนแรงเป็นอย่างมากนะครับ และก็แน่นอนนะครับว่าเคยมีเคสหลายๆเคสมากๆนะครับที่ผู้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงปลาสิงโตไว้ในตู้นะครับและล้วงมือลงไปขัดตะไคร่นะครับ จนมือเนี่ยเผลอไปตำเข้ากับก้านครีบของเขานะครับ จนทำให้เกิดบาดแผลนะครับที่มีความเจ็บปวดร้ายแรงเป็นอย่างมากจำเป็นจะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ และอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือปลาหินนั่นเองนะครับ ปลาหินนะครับได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งปลาในตระกูลปลาแมงป่องเลยนะครับ เนื่องจากเขามีการซ่อนพลางนะครับ และมีเข็มพิษที่สามารถสร้างความเจ็บปวดนะครับ ให้แก่ผู้ที่โดนเข้าไปไม่มากก็น้อยนะครับ หรือในบางรายที่แพ้นะครับ ก็สามารถทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยครับผม โดยพิษของเขาเนี่ยนะครับจะสะสมกันนะครับเป็นจำนวนมากอยู่ที่บริเวณก้านครีบหลังนะครับและหนามบนหัวนะครับหากว่านะครับเราโดนเข้าไปนะครับก็จำเป็นที่จะต้องส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับเนื่องจากปลาหินเนี่ยเป็นปลาที่ได้ชื่อว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับ และแน่นอนนะครับในวงการสัตว์เลี้ยงก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเลี้ยงปลาแปลกนะครับก็มีในกรณีที่นำปลาหินมาเลี้ยงในตู้นะครับแต่ยังไม่พบนะครับกรณีที่มีผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับถูกทำร้ายบาดเจ็บหรือแม้แต่ไปโดนจนบาดเจ็บเองครับผมส่วนใหญ่เราจะพบกันในธรรมชาตินะครับแต่ก็แน่นอนนะครับเนื่องจากเขาเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องเกรงกลัวเขาสักนิดหนึ่งนะครับโดยการไม่นำมาเลี้ยงหรือหากจะนำมาเลี้ยงนะครับก็ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและมีความรอบคอบนะครับไม่ประมาทครับผม และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับนะครับปลาที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้แก่ผู้เลี้ยงมาตลอดระยะเวลา 5 ทศวรรษนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับตัวผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครรักกันชอบกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวจากลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ